Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
ของใครคะ
ของใครของใครลุกขึ้นมาลูก
พี่นะ พี่นะ โอ้ยฉันเหนื่อยพี่เดีย อ้าวพี่นันมอบให้ค่ะดี
มอบมอบมอบลูก
มอง
ถ่ายรูปไหมถ่ายรูปหน่อย
ใครเป็นตากล้อง
อ่าเป็นคลิปจับของขวัญนะครับ
กอดน้องหน่อยกอดน้องหน่อย
กอดน้องหน่อยกอดกันหน่อย โอเค อ่าเฌอเบ็ทไปนั่งลูกเดี๋ยวค่อยแกะเดี๋ยวค่อยแกะเดี๋ยวค่อยแกะทีเดียวพี่นัทจับต่อ น้องเฌอเบ็ทงงงงพี่นัทนะครับ
แม่มาดูด้วยสิบสาม ขอกันเองนะได้ไหม
จับไม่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  บ้านเดียวกันจับใหม่บ้านเดียวกันจับใหม่
คือไง อายุ
เป่าด้วยเป่าด้วยเป่าด้วย
อ่ะเปิดเปิด เป่าเป่าเป่า
เบอร์อะไร
ฮึบ ห้า ช้าก่อนได้หนึ่งสองสาม
โอ้ของขวัญเต็มเลยนะครับ
ของวุ้นเส้นพี่วุ้นมาว่า
ที่วุ้นเส้นเขาฝาก
ไม่ตา
นี่นี่เปลี่ยนแล้ว
วุ้นเส้นไกลล่างค่ะ วุ้นเส้นไกล
วุ้นเส้นไม่เจอสี่วันวุ้นเส้น วุ้นเส้นไม่เจอสี่วัน
ทุบด้วยทุบด้วยทุบด้วย
เอออย่าเพิ่งแกะนะอย่าเพิ่งแกะนะ
เส้นเส้นจับเลยค่ะ
แม่อูจับแทนวุ้นเส้นนะครับ
เส้นใหญ่
เบอร์หก
น่าจะหกแหละหรือเก้าวะ
อ่าไม่ขีดเส้นไว้อีกโอ้ไม่มืออาชีพเลย
ลืมว่ะ
เอาแล้ว
อ๋อเบอร์เก้าค่ะมาอยู่ฝั่งนี้ค่ะ
โอเคเบอร์เก้า
มึงจะพูดอะไรก็ได้หมดแหละ
เบอร์เก้าค่ะ
โอเคเบอร์เก้า
ไม่ใช่ฉันเป็นคนเขียนเองฉันรู้ค่ะ
โอ้ ของใครของใคร อ่าเฟอร์บี้ อ่า เอามองกล้องมอตองหน่อย อ่าคนมอบต้องกอดคนรับหน่อยคนมอบต้องกอดคนรับหน่อย อ่าไป
อ่าเปิดเลย สอง อะไรอ่ะ บอกเลย
โอ้ ของน้องเมเน่นะครับอ่ามอบมอบมอบ ยิ้มหวานหน่อย โอ้
คุยกัน
ฮึบเปิดเปิดเปิด
ตั้งใจมีสมาธิ
งบงบหนึ่งพันนะครับ
เปิดสิเปิด
งบ
เฮ้ยใครอ่ะ
งบหนึ่งพัน
ไหนวะ
งบหนึ่งพันนะครับ
อันนี้ของใคร
ของใครครับมีชื่อไหม
เชอร์เบตค่ะเชอร์เบตรู้ตัวเองยังจำไม่ได้หรอแล้วอายุน้อยลองต่อไปไปตามเชอร์เบตนะ
อ้าว อ่า ยิ้มยิ้มแย้มหน่อยยิ้มแย้มหน่อย
เต็มระดับ
อ่ามองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย อ่ากอดหน่อยกอดกันหน่อยกอดกันหน่อยเฌอเบ็ทกอดหน่อยเฌอเบ็ทกอดพี่หน่อย
อันนี้ปออะไรลูก
เฌอเบ็ทกอดพี่หน่อยอ่า โอเคค่ะ
อ่ะแล้วหามาจากว่าแล้ว
อันนี้ต้นน้ำสอง
ต้นน้ำครับ
เปิดมาเป็นหมายเลขหันหันหน้าหาผู้ชมหน่อย
สิบสามของน้องเซนอีกแล้วสลับกัน
อ่ามา อ่าแล้วครับ
อ้าว
อ่ามอบมอบมอบหันหน้าทางนี้อ่าอ่ามอบมอบ
ยิ้ม
อ่าอ่ากอดคอหน่อยกอดคอหน่อย
กล้องหนูลูกกล้องหนูลูก
กอดคอหน่อยกล้องนู้นด้วยกล้องนู้นด้วยเออมีหลายกล้องโอเคตบมือ
เอาเลย
เลขอะไรเอ่ย
ขอดู ลุ้นแบบระยะประชิด
เออลุ้นอยู่
เออสองเหรอ
เบอร์อะไรครับ
สอง
เบอร์สอง
วอต่อ
อ่ากอดกันไปกอดกันมาครับผม เออ อ้าวไม่ใช่น้องเหรอเนี่ยน้องเขาเนี่ยตัวเล็กสุดเนี่ยใช่ไหม อ้าวเหรอสิบขวบเลยเหรอโอ้โห นึกว่าห้าขวบ
โอ้ยมันก็เจิดไป
หก เบอร์หก
หกของแม่เบอร์หกตั้งตั้ง
กอดกอดหน่อยกอดหน่อยกอดหน่อย
กอดกอดกอด
กอดหน่อยกอดหน่อย เอ้ยโอเคนะครับต่อไปตาตั้งตั้ง
เบอร์เจ็ด ออมเล็ต
โอ้โห งานแล้วครับออมเล็ตจะเป็นคนมอบครับ กอดหน่อยกอดหน่อย กอดกันหน่อย อันนี้อันอันนี้รุ่นพี่ปะเนี่ยมปลายปะเนี่ยมปลายกับมมปลายกับประถม อ่ามอบให้กันเลยครับอ่า หอมหอมหอมแก้มหนึ่งทีได้ไหม เอ้ยเขินเขิน
อ่าต่อไปออมเล็ต
อ่า อ่านะครับออมเลยนะครับ ลุ้นระทึกลุ้นระทึก
หนึ่งอ่ะ
เบอร์หนึ่ง
เบอร์ น้าคิง
น้ำขิง
โอ้ยตอนนี้เหลือของต้นน้ำได้ของตัวเองแน่เลยอ้าวอ่ะหมายถึงต้นน้ำหมายถึงต้น
อืม มอบมอบครับมอบครับอ่ากอดกันหน่อยกอดกันหน่อย ยิ้มมองด้วย บังหน้าเพื่อนบังหน้าเพื่อนอ่าไป ไปออมเล็ตได้แล้วครับเดี๋ยวค่อยไปแกะทีเดียวนะ
เราแกะพร้อมกัน
ลุ้นลุ้นครับเจ้าแป๊ด อ่า กองสวย
เหลือ
อ่ากอดหน่อยกอดหน่อยกอดคอหน่อยกอดคอหน่อยกอดคอหน่อย โอเคนะครับ
ไม่ต้องจับแล้ว
เฮ้ยของใคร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  อันนี้คือไม่ต้องจับ
ทางของต้นน้ำของสลับกัน
อันนี้คือดิวลับดิวลับ ดิวลับ ดิวลับ
ของใครของมันแล้วไง
นี่นะครับอ่ายิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานหน่อยอ่าคนไหนพี่คนไหนน้องกอดหน่อยกอดคอหน่อยกอดคอหน่อย อ่าเดี๋ยวไปยืนตรงนี้หน่อย เดี๋ยวจะถ่ายรูปรวมก่อนนะครับอ่านี่จะเป็นภาพหมู่นะครับ
หมู
โอ้
สาม
เย้มเย้มมองกล้องค่ะ
ออมเล็ตออมเล็ตหนึ่งสองสาม
โอเคนะครับก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าแต่ละคนจะได้อะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปสัมภาษณ์ทีละคนนะครับเดี๋ยวพ่อเอ็มจะให้ดูสีหน้าของใครว่าผิดหวังนะครับ โอ้ได้บอร์ดเกมของออมเล็ตนะครับผม อ๋อขอถามความพึงพอใจหน่อยครับผม ชอบเอามาเล่นกับเพื่อนได้ใช่ไหมน้องเฌอเบ็ทได้เลยครับโอ้น้องเฌอเบ็ทใหญ่มาก
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหกล่องมาจากสยามพารากอนด้วยนะครับผม
โอ้แล้ว
โอ้ย โอ้เฟอร์บี้ได้เลยครับเฟอร์บี้โอ้โหเอาไปตีแบตนะครับกินได้กับพ่อเลยครับ อ่าพี่นัทได้เลยครับโอ้โหน่าจะแกะเสร็จแล้วโทรบอกด้วยนะครับโอ้กระติกน้ำสวยมากครับผม ออมเล็ตได้แล้วออมเล็ต ไหนไหนขอดูหน่อยโอ้โหคริสต์มาสด้วยน่ารักมากเลยครับ
เหมือนบอก
อ้าวเกมกบ
อะไร
โอ้ อันนี้ของใครเนี่ย
ของผม
โอ้น่ารักจังเลยโอ้โหของซ้ำของซ้ำกันนะครับ
อยากเห็นของเฌอเบ็ทอ่ะ
เฌอเบ็ทได้อะไรเฌอเบ็ทรอลุ้นของน้องเฌอเบ็ทครับ
หนึ่งสอง
น้องแกะไม่ได้
อ้าว
น้องแกะไม่ได้น้องให้มาช่วย
มา
กระชากเลยกระชากเลย
อีกตั้งเยอะ
ไหนอะไรอ่ะ ของโปรดหรือเปล่าโอ้กระเป๋าใส่ดินสอสวยมากเลยอ่ารับไว้รับไว้ชอบไหมคะ
จำไม่ได้
ชอบไหมคะโอ้
กล่องใหญ่
อันนี้ได้เหมือนกันเลย
นี่นะครับก็นี้ก็โอเคครับก็เป็นคลิปจับของขวัญน่ารักน่ารักของเด็กๆนะครับผม
แม่ถือให้มาลูกมา
นี่แล้วเขาก็จะเอาไปเล่นด้วยกันนะครับแล้วเดี๋ยวตอนดึกเดี๋ยวเรามา จุดพลุเฉลิมฉลองกันนะครับโอเค ก็ บางคนก็สมหวังบางคนก็ไม่ค่อยสมหวังนะครับอย่างว่ามันคือการจับฉลากนะครับมันไม่ใช่การซื้อนะครับโอเคคลิปนี้พอไปละเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายออมเล็ต บ๊ายบาย
อันนี้ใส่กล่องไปเก็บ
เอาไปเก็บที่บ้านลูกเอาไปเก็บที่บ้าน นี่นะครับตอนนี้ก็ห้าทุ่มกว่าแล้วครับ ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทครับแม่อูเขาไม่ให้เอาโทรศัพท์ออกมาเล่นนะครับเขาก็จะต้องมาดูของเพื่อนนะครับเพื่อนจะมีโทรศัพท์ทุกคนเลยครับนี่ครับส่วนน้องเฌอเบ็ทก็เล่นกับพี่ออกัสครับ แต่ละคนเขาออมเล็ตกับเฌอเบ็ทจะไม่มีโทรศัพท์น่าสงสารมากเลยครับออมเล็ตก็เอาการ์ดมาแต่ไม่มีเพื่อนเล่นด้วยนะครับ เดี๋ยวพ่อเอ็มจะเอาพลุมาเซอร์ไพรส์เขานะครับตอนหลังเที่ยงคืนนะครับให้คนอื่นเขาเล่นกันไปแล้วพ่อเอ็มจะเอาพลุร้อยนัดมาเซอร์ไพรส์เขานะครับ เขาอยากเล่นเขาอยากเล่นนะครับแต่ก็อดทนอยู่นะครับก็อดทนอยู่เพราะวันนี้ใกล้ถึงวันปีใหม่แล้วนะครับทุกคน นี่เขาจะได้เล่นพลุของเขาหรือเปล่านะครับ พ่อเอ็มมาเซอร์ไพรส์เขานะครับผม น้องเฌอเบ็ทหายไปไหนไม่รู้นะครับน้องเฌอเบ็ทเหลือแต่ออมเล็ตนะครับ น้องเฌอเบ็ทน่าจะหนีเข้าบ้านไปแล้วนะครับเพราะว่าไม่มีอะไรเล่นนะครับน่าสงสารมากเลยครับน้องเฌอเบ็ท เดี๋ยวพ่อเอ็มจะเดินไปหาน้องเฌอเบ็ทที่บ้านนะครับโอ้โหแย่เลยครับอย่างนี้ ตอนนี้ก็เริ่มจุดพลุแล้วนะครับตอนนี้ก็อีกยี่สิบนาทีจะเป็นเวลาเที่ยงคืนนะครับ ตอนนั้นเขาจุดกันไปก่อนเพราะเขาดูนาฬิกาไม่ตรงกันนะครับผมนี่นะครับพ่อเอ็มก็เอาพลุมาแอบไว้ตรงนี้นะครับนี่จะเห็นว่ายาวมากเลยนะครับพลุที่พ่อเอ็มไปซื้อกับแม่อูมานะครับส่วนน้องเฌอเบ็ทนะครับมาแอบเล่นโทรศัพท์อยู่ในบ้านนะครับอดไม่ไหวนะครับผมไม่มีโทรศัพท์นะครับผมเพราะฉะนั้นน้องออมเล็ตจะได้จุดพลุร้อยนัดคนเดียวแน่นอนนะครับผมนี่นะครับจะเห็นว่ามันยังไม่เที่ยงคืนนะครับอีกสิบห้านาทีนะครับผมนี่ แม่อูน้องเฌอเบ็ทเขาเลือกที่จะเล่นโทรศัพท์ที่นี่ใช่ไหม
ใช่
น้องเฌอเบ็ท อดทนไม่ไหวแล้วโลก กลับมาเล่นโทรศัพท์กับแม่อูแล้วนะหนูไม่ได้ออกไปแล้วเหรอแม่อู เขาจะได้ออกไปไหมเนี่ยโอ้โหกลับมาเล่นโทรศัพท์ซะแล้วว่าพี่ออมเล็ตยังอยู่ได้เลยน้องเฌอเบ็ทอยู่ไม่ได้นะครับ ก็หนูไม่มีอะไรเล่นเลยหรอ หนูก็เดินเล่นคนเดียวหรอโอ้อดเลย อืมเดินมาหาหมามามาเล่นโทรศัพท์ โอเคนะครับก็ตามที่เพื่อนบอกไว้นะเดี๋ยวเพื่อนจะเอาไปเซอร์ไพรส์ออมเล็ตคนเดียวนะครับผมเดี๋ยวเจอกันนะครับใกล้แล้วใกล้แล้วและแล้วนะครับน้องเฌอเบ็ทก็ตามออกมาจนได้นะครับโอ้โหให้พี่ออมเล็ตถือเลยเนาะ ไม่ได้พี่ออมเล็ตต้องถือเยอะกว่าให้พี่ออมเล็ตถือนะไม่งั้นระเบิดใส่มือหนูนะ เห็นไหมโอ้ เอาละครับ ไปไปหาพี่ออมเล็ตเร็วพี่ออมเล็ตไม่มีอะไรเล่นเลยเร็ว อ่ะ วิ่งมาให้น้องวิ่งน้องวิ่งมาให้พี่แล้วครับแล้วครับออมเล็ตอ่า ออมเล็ตพร้อมยังโห ของพ่อแบงค์เตรียมมาเพียบเลยครับ
ไปหมดแล้วครับ
อะไรอะไม้ตะเวนเหรอ
เอาเลยดูหน่อย อยู่เฉย โอ้ยร้อยนัดของจริงนะครับเอาแล้ว
ร้อยนัดจริงเหรอคะ
ร้อยนัดไหนร้อยนัดจริงเปล่า อ้าวใครจะกล้าทำบ้างครับ ร้อยนัดนะครับเนี่ย
ต้องถือฝั่งไหน
นี่ร้อยนัดนะครับ
ขอลองเลยค่ะ
นี่ต้องถือฝั่งนี้นะครับผมครับเดี๋ยวพ่อแบงค์จะจุดให้ออมเล็ตมาถือนะออมเล็ตช่วยนับหน่อยว่าร้อยนัดจริงไหมแล้วมีแล้วมีสีอะไรบ้างนะครับ
เดี๋ยวพี่นับล้อมเด็กนับสี มาตรงนี้มาหลังต้นไม้สิ
เฮ้ย
เอาดิมาเร็วเอาดิเอาดิ
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ทุกคนมาดิทุกคน
เอาแล้วร้อยนัด ออมเล็ตมาถือเร็ว เอาเอาไป ออมเล็ตมาถือเร็ว ออมเล็ตมาถือเร็วเฌอเบ็ทมาถือเร็ว ชอบไหม
คุณเด็กมาจับบ้างมาเร็ว
นี่ ออมเล็ตมาจับเร็วเอาต่อแถวจับเลยแบ่งกันจับลูก
ต่อแถวต่อแถว
จับสองมือออมเฌอเบ็ทแบ่งคนหนึ่งด้วยเฌอเบ็ทแบ่งคนหนึ่งด้วยอ่ะทุกคนก็มาได้กันจุดพลุดูเฮ้ยไปทางโน้นหันไปทางโน้นหันไปให้ถูกทาง หันไปในป่าลูก
ไม่ได้จับเลย
อ่าแย่งกันจับแล้วครับ กี่นัดแล้วเนี่ยไม่ได้นับเลย
เกินยี่สิบแล้ว
ไม่จับล่ะ แบ่งเพื่อนเหรอ
ใช่
อ่าเพื่อนจับกันใหญ่เลยดูสิน้องเฌอเบ็ทก็จับนะครับดู เฮ้ยอย่าเวียงอย่าเวียงอย่าเวียงถือเฉยๆไปทางนู้นลูกอย่ายิงเข้าบ้านหันไปทางนู้น นี่ครับช่วยกันจับเลยเลยครับ นี่ครับโหเป็นบรรยากาศนะครับดูทุกคนครับ ดูหน้าตาครับ มีแสงขึ้นครับ นี่มีแสงขึ้นเป็นระลอกเลยครับ ออมเล็ตเขาได้จับแล้วนะครับเขาหลังจากดู iPad เพื่อนมานานนะเขาก็ได้มีความสุขในการเล่นพูดดูดูดูเวลามันติดนะแอบหน้าเป็นไฟเห็นไหม นี่หน้าเป็นสีเลย นี่ นี่
มีสีเดียว
โอ้โหกี่นัดแล้วเนี่ยเยอะมากเลยนะครับร้อยนัดยังไม่หมดเลยนะครับ
ยาวมากเลยพ่อเอ็ม
โอ้เยอะมาก เยอะแล้วก็ยาวมากเลยครับดูออมเล็ตนะครับโอ้โหสุดยอดมากเลยครับก็ขอให้ออมเล็ตนะครับ แล้วก็เพื่อนๆออมเล็ตมีความสุขกันทุกคนนะครับดูขอจุดกันใหญ่เลยนะ ดูดิ โอ้โห Happy New Year ก่อนเร็ว
Happy New Year ค่ะ
ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนน่ารักนะครับแล้วก็รักออมเล็ตไปนานๆนะฮะโอเคไหมโอเคนะครับบ๊ายบายออมเล็ต สุขสันต์วันปีใหม่นะครับ
กี่กี่ดอกแล้ว